สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win Murgsot เช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ อยู่ที่เชียงใหม่นะยังอยู่เชียงใหม่นะครับยังไม่ได้กลับแม่สอดนะครับผมจังหวัดตากนะ นี่อยากจะ ฝากเตือน พี่น้องชาวข้างล่างที่อยู่แถว ภาคกลางนะว่าน้ำกำลัง เยอะอยู่ตอนนี้ไหลลงไปพอดีผมไปถ่ายที่ เขาเรียกว่าที่ส่งน้ำ แถวสารภีนะครับผม แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าปริมาณน้ำมันเยอะมากอยู่นะตอนนี้ ต้องฝากส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวชัยภูมิแล้วก็ ชาวลพบุรีนะที่น้ำท่วมหนักมากช่วงนี้นะผม รวมถึงหลายๆพื้นที่นะผม ทั้งโควิดเอ่ยน้ำท่วมเอ่ย แล้วก็ล่าสุดก็เชียงใหม่ก็ไฟไหม้นะครับที่ ร้านอาหาร ตะวันแดงนะผม มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผม ก็ฝากส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับช่วงนี้สถานการณ์มัน แย่ไปหมดนะหลายอย่างมันก็รวมกัน เรื่องน้ำท่วมก็ยังต้องเผชิญไปอีกนานเพราะว่า น้ำจากทางเหนือเยอะอยู่ฮะตอนนี้พายุเข้าไม่หยุดนะฝนก็ตกตอนนี้ก็บรรยากาศเคลิ้มๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนได้ดู ปริมาณน้ำของในแม่น้ำปิงที่มัน เยอะมากโขอยู่นะตอนนี้กำลังไหล ลงไปนะ ที่ภาคกลางนะผม รวมถึงภาคใต้นู่นนะผม ก็ฝาก เตือนให้ระมัดระวังแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาว ชัยภูมิ ชาวลพบุรีรวมถึง แถวๆที่มีน้ำท่วมนะครับผมเห็นข่าวทุกวันนะครับผม ก็ยังไม่ได้กลับบ้านให้ยังอยู่ บ้านพ่อตาอยู่เลยเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม จะไปดูกันเลยครับผมว่าปริมาณน้ำมันจะเยอะแค่ไหนนะผม นี่นะครับเพื่อนๆน้ำดูครับปริมาณน้ำครับผม เยอะมากเลยนะผมนี่คือที่ส่งน้ำแถว น้ำโจ้บ้านน้ำโจ้แถว อำเภอสารภีนะผมเนี่ย ปริมาณน้ำยังแรงแล้วก็เยอะมากเลยครับผม ไหลลงไปนะผมแม่น้ำปิงนะครับนี่นะครับผม เรากำลังไหลลงไปภาคกลางภาคใต้โน่นเราผม พี่น้องที่อยู่แถวภาคกลางภาคใต้ต้องระมัดระวังนะน้ำยังเยอะอยู่นะ แรงมากๆนะครับผม ปกติจะมีคนหาปลาเยอะแต่ว่าตอนนี้น้ำมันแรงครับผม ไม่สามารถหาได้ นี่คือคลองส่งน้ำของบ้านน้ำโจ้นะผม จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลศพแม่ข่านะเพื่อนๆวันนี้พามาดูที่เขาเรียกว่า ที่ส่งน้ำมาผม แต่ยังไม่ได้เจอใครที่กำลังหาปลานะ เดี๋ยวกล้องตกน้ำเลยเกินอยู่ไกลๆก่อน น้ำแรงมากเลย นะครับผม บรรยากาศ ตอนนี้ก็จะมีรถเครื่องมาด้วยนะครับผม ดูน้ำฝั่งนู้น ตอนนี้จะเป็นทางเดินแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ก็ผ่านได้ครับผมเห็นผ่านไปมาอยู่ บรรยากาศร้อนมากครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะ ลงไปหาปลาได้เพราะน้ำมัน ทั้งใหญ่แล้วก็แรงมากนะผม โอ้ไม่งั้นนี่ปลาน่าจะชุมสุดๆละเช่นเนี้ยอยู่ใน อำเภอหางดงนะครับผมเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆกลัวกล้องตกน้ำอ่ะ เนี่ยผม น้ำแรงมาก เพื่อนๆลองดูครับผม ตรงนี้ปลาน่าจะชุมสุดๆเลยตรงนี้นะ แล้วก็บริเวณโน้นที่ไม่มีหญ้าอยู่นะ บรรยากาศกำลังร้อนๆเลยครับเกือบบ่ายสองอะตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลย แต่ก็เสียวๆเหมือนกัน เพราะน้ำมันใหญ่ครับผม น้ำเยอะมาก แต่ข้างฝั่งข้างนู้นก็จะเป็นร้านค้าข้างถนนใหญ่นะผมตรงนู้นน่ะเป็นร้านค้าพวก กับข้าวตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำนะผม ฝั่งนี้ก็เป็นถนนเหมือนกันที่มีรถสัญจรไปมานะผม เสียวเสียว เสียวทางนี้ น้ำแรงมากเพื่อนๆ เพื่อนๆครับส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนสุขภาพเพื่อสุขภาพนะผม หรือว่าโซนสำหรับออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจนะผม ข้างน้ำปิงเลยเนี่ย น้ำไหลเชี่ยวมาก มวลน้ำกำลังลงไปแถวภาคกลางหรือว่าภาคใต้โน่นเลยครับตอนนี้ ข้างล่างนี่ต้องระวังให้ดีนะผม น้ำกำลังไปเยอะมากตอนนี้ ร่มรื่นครับ น่าพักผ่อนหย่อนใจ หิวข้าวก็ หาซื้อกับข้าวกินตามร้านค้าที่ข้างทางนะครับผม บรรยากาศดี รถก็จอดแถวเนี้ยครับผมเนี่ย น่ามาพักผ่อนมากๆเลยช่วงสายๆบ่ายๆร้อนๆอย่างเงี้ยนะผม วิวดีบรรยากาศดีนะผม ชมน้ำไปเพลินๆนะครับน้ำเยอะๆ